บัตรประชาชน
ไปครับพี่น้องมื้อนี้เฮาไปเล่นน้ำอยู่ สนามหลวงนะครับเนี่ย กำลังเข้ามาในโซนกรุงเทพนะครับ นี่ฮะ เปลี่ยนบรรยากาศ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับว่ามีอย่างเนี้ย สนามหลวงเพิ่นจัดงานสงกรานต์นะครับมหาสงกรานต์2568นะครับ
จะเต้นหรือทำไมตาเหลือกด้วยพวกนี้ขับโบ๊หมดเลย
อาจารย์หันมา
แต่มองอีกทีก็เหมือนปากน้ำนะอย่างเงี้ย ต่างชาติเพียบเลย ถือไม้ เต็มโบไม้เล็ก
ใช่ปะ ใช่เยาวราชปะเนี่ย
เยาวราช
ฮะ
นี่
นี่แม่หัวเส้งเฮงแม่
ทองใบเยาวราช
นี่หัวเส้งเฮง
เออนี่ก็ทองใบเยาวราชเนี่ยเยาวราช
ต้อง
ยินดีไชน่าทาวน์
อ๋อนี่คือเยาวราช พี่น้องบ่เคยเห็นเยาวราชเนี่ยบ่เคยมาผมเนี่ยกลางวันบรรยากาศกลางวัน
อ๋อก๋วยเตี๋ยวนี่เปล่าวะที่พลอยมากินคนเยอะ
ได้ที่จอดรถแล้วพี่น้องนี่ เนี่ย ที่จอดรถนะครับ ข้างหน้า วัดพระแก้วนะครับเนี่ย เพิ่นเก็บ40 บาทนะครับเนี่ย40 บาท ไปครับเราจะไป สนามหลวงนะครับต่อหลังจากวัดพระแก้วหรือเราจะเข้าไปเที่ยววัดพระแก้วก่อนนะ
เขาให้เข้าปะล่ะ
ให้เข้าดิ ไปเที่ยววัดพระแก้วนะครับ ตึกล่าอาคารนะครับแถวพระราชวังเพิ่นนี่ฮะ บรรยากาศสวยบรรยากาศดี นะครับ นี่ ตึกสวยไหมลูกอะตึกสวยนะ
เออ
มา
ไปใส่กระเป๋า
ตอนนี้เฮากำลังเดินไปสนามหลวงนะครับ เนี่ย บรรยากาศโคตรดีเลย นี่ อ๋อกระทรวงกลาโหมไหมแม่ นี่ไง กระทรวงกลาโหม สวยงามนะครับ ประเทศไทยเฮาก็สวยงาม รถเสียวมาก
เมื่อกี้เราเห็นคนเขา
แตงโมกินไหมแม่
ด้านในไม่มี
ไม่ก็น่าจะมี
เล็กเหรออันเท่ากันน่ะเหรอ
โซนของกินนะครับนี่ฮะ โซนของกินนู่นเวทีนะครับ เดี๋ยวเราต้องเติมพลังงานก่อน อ๋อของกินเต็มเลยแม่ ไม่เอาเลยกินอะไร
ไปโทรหาคนอื่นก็เฉยเพื่อน
อ้าว
ตรงนี้ก็จุด
ฮะ บรรยากาศนะครับ สงกรานต์ มหาสงกรานต์นะครับ กรุงเทพนะครับ นี่ครับ EDM นะครับ เวทีนี้คือ EDM ตืดๆนะครับ EDM Stage นะครับ สตาร์ท 17 นาฬิกานะฮะ เขาจะเริ่มแล้ว
วันนี้หนูมีของแจกของฟรีของแถมมา ค่ะของแจกของหนูวันนี้เป็นงานแบบพรีเมียมน้องเป็นงานผ้าขนหนูอย่างดีค่ะที่รักค่ะมีความแบรนด์ยูโรให้อย่างดีค่ะที่รักคุณพี่ท่านนี้สะดวก add ไลน์ใช่ไหมโอเค
ใกล้แล้วพี่น้องนะครับ เวทีเพิ่นจะใกล้ที่จะ ไปดนตรีใกล้มาแล้ว
นะครับในการดูแลเรื่องความสะอาดกันด้วยนะครับ เรามีถังขยะแยกตามประเภทให้เรียบร้อย ยังไงก็ช่วยดูแลกันด้วยนะครับ
And for today we have drone light show is the highlight session of this event each evening. 1,200 drone illuminate the sky with the sound, light and technology. And for today, we start the show on 9 p.m. So please do not miss.
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะครับคุณชาชาได้บอกว่าวันนี้นะครับอีกหนึ่งไฮไลท์ของเราครับคือตอนเวลาประมาณ3 ทุ่มเราจะมีการแสดงโดรนแปลอักษรนะครับซึ่งทุกคืนเนี่ยมีมาตลอด
ค่ะ
แต่ละคืนก็จะไม่เหมือนกันด้วย เป็นเรื่องราวอัตลักษณ์ประเพณีของไทยนะครับที่อยากให้ทุกคนนั้นได้มาชมด้วยตาตัวเอง คุณจะได้เห็นถึงความเป็น Amazing Thailand หนึ่งเดียวของประเทศแล้วก็เป็นเวทีระดับโลกเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในงาน
ได้นวดได้ไม่เป็นไรปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเหนื่อยแต่ มันปวดที่ใจ จะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้อายมาโดนปากคำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้โอ้ยเจ็บตรงนี้ใส่หน่อยแน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายใส่ก็ให้แน่เจ็บตรงนี้โอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายใส่
อันนี้เพลงข้าวปะเนี่ย
พ่อจะเต้นตรงไหนพ่อก็เต้นได้หมดทุกจุดนะ ไม่ต้องเต้นไปคนเดียว
อะไรวะเนี่ย อ้าวนี่เวทีอะไรวะเนี่ย อ๋อเวทีเมื่อกี้นี้ป่ะแม่ อ๋อเวทีเมื่อกี้นี้ป่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่ ของไทยก็มีลูก เฟรนช์ฟรายก็มีป่ะ มีข้าวโพดก็มีโอ้คนรอเยอะ อุ้ยเราเองยังไม่ถ่ายคู่กับไป